ออสติน ออสตินอยู่ไหม ออสติน ออสติน มีใครเห็นแมวไหม มีใครเห็นแมวไหมแมวหาย แมวหายไม่กินข้าวกินปลาเลย เฮ้ โย เป็นอะไร ไม่สบายบ่ หึ